ธูปมหาเสน่ห์ก็ใช้จุดเพื่อ เป็นเมตตามหานิยมกับตัวเองธูปมหามงคลนะคะคือให้ใช้กับเด็กกับคนที่ตายไปแล้วเรามีอุปสรรคมากๆอันนี้เป็นธูปมหาเศรษฐีจุดโชคลาภนะคะขายของเรียกเงินเรียกทองส่วนอันเนี้ยมีธูปหวยให้แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะของใครที่จะได้นะ
สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการพยากรณ์ในส่วนของดาวพฤหัสย้ายนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ ในส่วนนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีกุม ก็จะเปิดไพ่ ห้าใบนะคะ เหมือนเดิม เราจะดูว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไหมเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะดูจากไพ่เศียรร้อยแปดของเรา เดี๋ยวขอสับไพ่นิดนึงนะ เลือกให้ก่อนห้าใบ ดาวพฤหัสนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะ จะจรทับลัคนะคะ ก็คืออยู่ในภพตนุนะคะ นะ แล้วเขาก็เป็นเจ้าเรือนลาภาด้วย แล้วก็มา ทับลัคตัวเองนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของ ของชาว เอ่อลัคนาราศีกุมนะ เพราะว่าทับลัคนาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคือมันจะมีสิ่งที่ ดีๆเกิดขึ้นน่ะนะ เกิดขึ้นมากด้วย นะคะ เงินทองอะไรอย่างเงี้ยก็จะลื่นไหลก็จะ เหมือนกับว่าหลังจากนี้ไปอ่ะ หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเนี้ยนะคะ มันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมากมายเลยเห็นไหม ได้แล้ว ดูซิว่าเสียงใครเอ่ย อืม ทีนี้เดี๋ยวเราให้ให้ดูก่อนนะว่าไพ่ของคุณเนี่ยหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ดาวพฤหัสจะย้ายเนี่ยดวงคุณจะดียังไง แล้วไพ่ที่อาจารย์อธิษฐานจะมาให้ชาวลัคนาราศีกุมได้ ก็คือเศียรของพระแม่รัศมีนะ คือเศียรอันนี้ในความหมายของอาจารย์คือตีเกี่ยวกับเป็นเรื่องเงิน เรื่องเงินเงินทองทองเรื่องโชคลาภอะไรพวกนี้นะ คืออันเนี้ยถือว่าเป็นความโชคดีนะ ที่ได้เศียรพระแม่รัศมีสถิตอยู่กับตัวเลย เพราะว่า เงินทองคือมาแน่นอนนะ แล้วก็อันนี้ เอ่อ สี่สิบเจ็ด พระประโคนทัพนะคะ พระประโคนทัพก็ประวัติก็คือท่านก็เป็นแบบ เอ่อ เป็นเหมือนนักประดิษฐ์อะนะ นักประดิษฐ์เครื่องดีดพิณดีดสีตีเป่าอะไรพวกนี้นะคะนะ แล้วก็อันนี้พระฤาษีอุทกดาบสนะ ที่เป็นพระอาจารย์ของพระพุทธองค์นะคะ ในประวัติก็คือที่ที่ท่านดับสังขารแล้วก็ไปเป็นอรูปพรหมอะค่ะ ก็ปิดหูปิดตาปิดทวารปิดปิดทุกอย่างไม่รับรู้นะ ตอนนี้ก็เลยเอ่อไม่ได้นิพพานนะคะ อ่า ทีนี้ เอ่อชาวลัคนาราศีกุมนะหลังจากวันที่ยี่สิบเก้านี้นะคะเรื่องการเงินก่อนนะเพราะว่าเนี่ยการเงินจะมาการเงินจะมาเป็นหลักนะคะแล้วก็คือไพ่สรุปเราจะได้เศียรพระแม่อุมานะสองเศียรนี้นะคะเป็นเศียรพระแม่อุมากับ พระปัญจสิงขรนะคะอ่าเรื่องการเงินเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เอ่อการเงินในปีนี้ถ้าสมมติว่าชาวลัคนาราศีกุมอ่ะ หลังจากยี่สิบเก้าเนี้ยเอ่อสมมุติว่าอยากกู้เงิน นะถ้าอยากกู้เงินเอ่อเพื่อมาทำกิจการเพื่อมาสร้างบ้านเพื่อมาโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาในในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะเพราะว่าชาวลัคนาราศีกุมหลังจากวันที่ยี่สิบเก้าเนี้ยก็จะมีดวงดีเกิดขึ้นนะเอ่อมีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคเนี่ยก็เสี่ยงได้นะคะจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาหรือยี่สิบแปดกันยาที่ดาวจะย้ายอีกทีนึงนะจำเวลาไม่ได้ว่าน่าจะประมาณบ่ายสอง นิดๆหรืออะไรเนี่ยประมาณนี้แหละนะอ่าก็คือช่วงนี้หลังยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้ามีนาถึงถึงประมาณยี่สิบเจ็ดกันยาเนี่ยคือมันเป็นเป็นช่วงจังหวะที่ดีถ้าอยากจะเสี่ยงโชคอยากจะลองดูก็ซื้อเก็บเก็บไว้นะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะหนึ่งได้โชคได้ลาภ นะได้แก้แหวนเงินทองนะแล้วก็แบบว่าเอ่อจะได้ทรัพย์สมบัติใหม่ แล้วคนที่ทำกิจการนะคนที่ทำกิจการเนี่ยก็ที่ประคับประคองมาที่มันมีปัญหามาต้นต้นปีเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นหรืออะไรที่มันไม่ใช่ของของชาวกุมเนี่ยมันจะอันตรธานหายไปเอง นะค่อยๆเฟดมันออกแล้วเดี๋ยวมันจะมีอันใหม่เข้ามานี่ก็คือแบบเออไม่ต้องเสียใจนะถ้าถ้าจะยอมทิ้งอะไรบางอย่างเพื่อทำอะไรสิ่งใหม่ๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ก็ยอมตัดมันทิ้งไป นะคือชาวกุมเนี่ยช่วงประมาณสักท้ายปีมันถึงตรุษจีนถึงต้นปีเนี่ยมันไม่ค่อยดี นะคะเดี๋ยวจะต้องเลยเนี่ยยี่สิบเก้าเนี้ยดาวกำลังเริ่มขยับขยายมานะมันก็จะจะดีขึ้นทุกอย่างนะคะนะ คืออุ้ยขอโทษ เอ่อในกิจการนะคะบอกแล้วนะว่ามันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะมันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะแล้วก็บางอย่าง เนี่ยเหมือนไพ่ปู่พระฤาษีเนี่ยอุทกดาบสเนี่ยคือ อย่าให้ปิดโอกาสตัวเองจนเป็นแบบนี้ จนเป็นเหมือนปู่อ่ะนึกออกไหมที่แบบว่าไม่ ไม่รับรู้อะไรอีกแล้วอ่ะซึ่งจริงน่าจะได้นิพพานอ่ะเพราะนั้นชาวลัคนาราศีกุมคืออยากเป็นแบบนี้ คือค่อยๆทำอะไรตามขั้นบันไดตามขั้นตอนที่เอ่อเหมือนเราวางแผนไว้อะไรยังไงในเรื่องธุรกิจเรื่องชีวิตเรื่องครอบครัวคือให้เดินตามแผนเป็นขั้นบันไดขึ้นไปแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะในขั้นสูงสุดแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทางลัด ทางลัดแล้วแล้วเราไม่รู้จริงในธุรกิจนั้นจะอยู่ได้ไม่นานนะคะอ่าให้ให้เดินตามแผนนั้นก็แล้วกันนะคะจะได้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเกณฑ์คุณของคุณได้เงิน แล้วเอ่อได้เงินได้บริวารดีแล้วก็จะมีการแบบว่างอกเงยธุรกิจใหม่ขึ้นมาด้วยนะคะมีมีการแบบงอกเงยธุรกิจใหม่อ่ะเหมือนอย่างที่บอกนะคะจะเอ่อชาวกุมใจร้อนแต่ถ้าทำอะไรทำได้ทุกอย่าง นะคะทำได้ทุกอย่างยกเว้นอย่าใจร้อนนะคะ เนี่ยแล้วก็ ไพ่สรุปนะเป็นเศียรพระแม่อุมากับพระปัญจสิงขร นะเขาบอกว่าให้ชาวลัคนาราศีกุมอ่ะจงถือศีลให้มากๆนะแบบว่าถือศีลบำเพ็ญเพียรให้มากๆเพราะว่าการเงินก็คือจะเข้ามาดี เรื่องงานถ้าทำทำธุรกิจใหม่ก็จะได้เปิดธุรกิจใหม่คนที่ทำงานที่แบบว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานก็ ก็เออเขาเรียกว่ามีการได้รับโปรโมทมีการขยับขยาย อะไรแบบเนี้ยนะคะไปในทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นไพ่สรุปเนี่ยเขาบอกให้ถือศีลรอเลยคือ กลุ่มคนไหนที่ใจบุญสุนทานอยู่แล้วทำบุญอยู่แล้วนะคะมันก็จะทำให้ดวงเราเนี่ยดีขึ้นหลังจากวันที่ยี่สิบเก้านี้แต่ถ้าชาวกลุ่มคนไหนที่ยังไม่ค่อยทำบุญไม่อะไรคือแบบว่า เอ่อไม่ค่อยเจียดเวลามาทางนี้นะดวงก็จะไม่ขึ้นสูงสุดในช่วงระยะเวลาที่บอกไปนะคะก็จะกระท่อนกระแท่น หรือบางคนอาจจะเหมือนเดิมด้วยซ้ำถ้าไม่ทำอะไรเลยนะคะอันนี้ก็คือเอ่ออยากให้ชาวกุมอ่ะถือศีลนะถือศีลห้าศีลแปดอะไรก็ได้อยู่บ้านนะคะอยู่บ้านแล้วก็ถือไปแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรไปเยอะๆเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะเพราะว่าคุณได้เศียรเนี่ยได้เศียรพระแม่ลักษมีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเงินนะถ้าคุณไม่ให้เขาเนี่ยมันมีกรรมตรงนี้แหละกรรมที่ต้องชดใช้ห่วงเนี้ยแล้วคุณจะไม่ได้ นะคะคือให้พยายามแบบถือศีลถือศีลแผ่เมตตาไปชำระหนี้ส่งไปแล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวกับเรื่องเงิน นะคะแล้วเดี๋ยวพอเวลาเราจะได้เงินก้อนได้เงินอะไรมาอย่างเงี้ยเอ่อจะได้ไม่ต้องเขาเรียกมามาขัดแข้งขัดขาเรามาตัดรอนเราไปอ่ะแทนที่เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งเราอาจจะเหลือรางวัลที่ห้าอย่างเงี้ยมันก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะแบบยกตัวอย่างให้ฟังนะคะเอ่อเอ่อชาวลัคนาราศีกุมนะคนที่ คนที่ยังไม่มีลูกนะ คนที่ยังไม่มีลูกอ่ะ ชาวกุมอ่ะนับจากนี้เป็นต้นไปอ่ะมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะ เอ่อปีหกห้าเนี่ย หกสี่หกห้าหกหกเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกได้แต่งงาน นะคะหรือว่าคนไหนที่เอ่อ ที่คบหาดูใจกันอยู่ก็ให้คบคบกันไปก่อนนะถ้ายังแบบว่ายังไม่เลื่อนไม่เลื่อนฐานะขึ้นมายังไม่เลื่อนสถานะขึ้นมาเป็นเป็นแฟนตัวจริงหรือเป็นเป็นแค่กิ๊กอะไรแบบนี้ก็ให้คบคบไปก่อนนะดูใจไปก่อนแต่คนไหนที่แบบ ดูแล้วมันใช่มันพร้อม ว่าแบบว่าผู้หญิงคนนี้แหละที่เราจะตกลงปรงใจแล้วผู้ชายคนนี้แหละใช่อะไรเงี้ยคือเราก็ค่อยพาไปหาพ่อแม่แล้วคือมันมีโอกาสที่จะได้แต่งในประมาณช่วงระยะเวลาสามปีนี้นะคะแล้วคนที่แต่งแล้วไม่มีลูกรอคอยลูกทำยังไงมันก็ไม่มากไม่มาเสียตังค์ไปเยอะมันก็มีโอกาสที่จะได้ในช่วงเวลาปีนี้หกสี่หกห้าเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะได้ลูกได้บุตรบริวารนะคะส่วนเรื่องการเดินทางอ่ะของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย เอ่อเป็นไปได้ด้วยดีนะไม่มีปัญหาอะไรนะคะแต่เรื่องที่โดดเด่นของที่สุดของชาวลัคนาราศีกุมคือเรื่องเงินกับงานนะจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะมีการใหม่ๆเข้ามาเงินก็จะได้เป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำไอ้ที่ไปไปทำอะไรวะที่รอรอเงินเงินตกเบิกเงินนู่นนี่นั่นยังไม่ได้มันก็จะได้ช่วงนี้แหละเพราะว่าพฤหัสทับลักษณ์นะมีแต่มีแต่สิ่งดีๆนะคะนะลาภผล เงินทองอะไรพวกนี้ก็คือจะเข้ามาหาในช่วงนี้เพราะฉะนั้นนี่คือถึงว่าให้ทำบุญเสริมนะคะนะให้ทำบุญเสริมให้สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตานี่บอกทุกคลิปนะคะแล้วก็ เอ่อเน้นที่เมื่อกี้บอกนะให้เจ้ากรรมนายเวรกับชำระหนี้สงฆ์ไปนะคะแล้วก็ถ้าจะให้ดีเพิ่มอีกสักนิดนึงก็ไปไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะคะแล้วก็ เอ่อให้บูชาพญานาค นะคือเอ่อพระแม่ลักษมีเนี่ยคือเกิดจากดอกบัวนะเกิดจากมหาสมุทรในน้ำ นะคะควรเกษียรสมุทรนะโดยมีเอ่อเอ่อพญาเอ่อพญาวาสุกรีนะ เอ่อฉันเป็นสายแบบดึงอะไรประมาณเนี้ยคือพยายาม บูชา พญานาคไม่ว่าจะเหล่าไหนก็ได้ นะคะแล้วก็คือน้ำบนหิ้งพระอย่าให้แห้งแล้วขอเรื่องกิจการนะเรื่องการสอบเข้าตำแหน่งข้าราชการอะไรพวกนี้คือให้ให้ขอได้เลยนะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่มันจะได้ในช่วงนี้ถึงกันยายนแต่ถ้าเกิดสมมติว่าสิ้นเดือนกันยายนไปแล้วเนี่ยจนถึงประมาณ ต้นปีหน้าเนี่ยมันก็จะ drop ลงมาหน่อยนึงนะเพราะว่ามันมีการขยับของดาวอีกครั้งหนึ่งนะคะมันก็จะ drop ไปนิดนึงแล้วหลังจากนั้นก็คือจะไปได้เรื่อยๆคือกุมเนี่ยดูแล้วคือดวงก็ดีแล้วไปได้ยาวมันมีแค่สะดุดตอนท้ายปีนิดเดียวถ้าคุณวางแผนแต่ตอนนี้ต้นปีนะคะ วางแผนให้มันดีๆคุณเราไปรอดที่สำคัญคุณต้องเอาเอาบุญมาหนุน ชาวกุมนี่ไปได้ยาวมากเลยไปอีกไกลมากนะคะแล้วก็มีการขยายมีโอกาสที่จะขยับขยายกิจการคือเงินเงินก้อนโตมา ไม่รู้ว่าจะถูกรางวัลไม่รู้ว่าจะมีความโชคดีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ ที่ชาวกุมจะได้นะคะก็แสดงความยินดีด้วยล่วงหน้านะคะยังไงอาจารย์ก็ขอฝากคลิปของอาจารย์ ในช่องใหม่นี้ไว้ด้วยนะคะก็ฝากกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ